หอยแครงครับ น้ำจิ้มแบบแซ่บๆอย่างเงี้ย สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้กินหอยแครงลวกครับ หนึ่งจุดห้า โลโลครึ่งครับผมได้มาจากตลาดอ่างศิลานะครับวันก่อนที่ไปมานะครับทุกคนเฮ้ยได้มาโลละแค่หนึ่งร้อยหกสิบถือว่าถูกมากแต่ว่าเขาอ่ะบอกว่าตัวเล็กอ่ะกลับแพงกว่าทุกคนก็เลยแบบว่าเอ๊ะสรุปแล้วยังไงแต่ไม่ใช่หอยคลางแน่ๆครับเพราะว่าเราถามแม่ค้าแล้วว่ามันคือหอยแครงครับหอยคลางมันจะมีขนนะครับตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราลองกินดูปกติคือเรากินตัว ใหญ่มากแล้วเราจะไม่ค่อยชอบอันนี้ถือว่าอยู่ในไซส์ประมาณกลางๆนะครับกับน้ำจิ้มแซ่บๆของเราเหมือนเดิมนี่เป็นสูตรที่เราปรับมาพร้อมขายแล้วนะครับ สีก็จะแบบว่าสดใสขึ้น แซ่บมาก อืม หอมหวาน ใช้ได้ครับ อืม ตัวใหญ่อยู่นะทุกคน จิ้มแซ่บๆ กรอบเด้ง กำลังดี ไม่เหนียว อืม โอเคโอเค ผักคอสเล็กนะฮะ เป็นเบบี้คอส หอยแครงครับ น้ำจิ้มแบบแซ่บๆอย่างเงี้ย อืม วันนี้ลวกแบบ ไม่เลือดมากเท่าไหร่ครับ <laughs> ลวกมากกว่าสิบวิปกติกี้จะกินหอยแครงลวกประมาณแค่สิบวิ อืม นับเลยห้าสี่สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเลย <laughs> วันนี้สุกขึ้นมาเยอะหน่อย อืม พริกหวาน อืม อืม กินกับแตงกวาก็เข้า มีบ้างอะเนาะ คือถ้าเกิดว่ามันแบบว่ามันลงไปทั้งเนื้อมันจะไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่ามันมีอากาศเข้าไปก่อนอะมันจะสำลัก ชอบกินหอยแครง ถ้าที่คือเท่าที่เคยกินมาไซส์นี้ถือว่า เป็นไซส์ใหญ่ที่ยังความอร่อยอยู่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดใหญ่กว่านี้ จะเริ่มไม่อร่อยแล้วครับ ไม่มี ไซส์ใหญ่กว่านี้มันจะเริ่มไม่มีความหอมของของตัว หอยแครง หอยรุ่ย <laughs> หอยแม่นั่น หอยอวบหอยใหญ่ แดงแดง อืม อืม สวยมากตัวเนี้ย หอยทุกคนสวยแบบนี้ไหมฮะ <laughs> อืม โลครึ่งแป๊บเดียวหมด เพราะตัวเขาใหญ่ กรึบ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  ดมหอย การดมอาหารมันทำให้มีอรรถรสในการกินเยอะขึ้นนะ เราจะสัมผัสถึงกลิ่นของอาหาร ชอบกลิ่นความหอมของหอยแครง โดนพริกที่มันปั่นไม่ละเอียดไป อร่อยมาก <laughs> เป็นพริกขี้หนู พริกจะมีความแบบซ่าๆหอยแดงแดง แดงอมชมพู <laughs> อืมดูสิ อืม อันนี้หอยเละๆหน่อย อืม มีกลิ่นนิดนึงอ่า มันแบบเละๆยังไงไม่รู้อ่ะ ขออนุญาต <laughs> ต้องมีบ้างเนาะตัวที่มันแบบว่าไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะว่ามันก็รวมๆกันมา ก็จะมีตัวที่เสียๆบ้าง โอเคครับทุกคนเรียบร้อยวันนี้จวดๆไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์แชร์เพื่อนดูกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับอยากให้กี้กินอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับจะได้แบบว่าเป็นไอเดียในการที่เราไปตามหาของอร่อยมากินกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ